สวัสดีค่ะ ตะวันชี้โด่งแล้ว วันนี้สายแล้ว แดดจัดเลยวันนี้ แต่เรายังมีภารกิจ จะเอาแหนแดงไปลงสระอยู่นะคะ มันน่ะมันหาโอกาสยาก ลงสระเพิ่ม นี่ตอนนี้ที่กระมังเราเราก็เอา เอาดอกบัวนะคะ เขามีขายดอกบัวหลายสีเราก็ชอบอยู่ด้วย เราก็เลยเอามาลง แหนแดง แหนแดงของเรา แต่เพื่อนบอกทักมาแหนเขียวว่าสั่น <laughs> จังไหนเราจังคิดพ่อ แล้วจังคิดพ่อเว้า <laughs> เพื่อนเราชื่ออะไรนะ เพื่อนอารมณ์ดี นี่ช่วงฝนหนักๆ เขาล้นกะละมัง น้ำล้นกะละมัง อันนี้แดงเราก็ออกจากกะละมังหมดเลย ก็น่าเสียดาย อีหลาขวดหยัง หืม ขวดหยัง จัง แดดจัดมากเลยค่ะ วันนี้เราจะเอาแหนแดง เอาแหนแดงมาปล่อยอีก เมื่อนั้นเขาปล่อยลงสาลูกนั่นแหละ สาลูกที่อยู่ที่มุม แดดแดดจัดจัด เอาไปใส่ลูกเก่าอีกบ่หือ คือไปใส่ลูกใหม่ เอาไปยามลูกเก่าดีบ่ เอ้ลูกนี้ ลูกนี้ผักบุ้งหลาย ไปแวะเบิ่งลูกเก่าก่อนค่ะ แวะดู โอ้ยังเหลืออยู่ ดีอยู่ค่ะ ใจจริงเขาก็อยากให้เขาได้อยู่น้ำสานี่แหละ นะปลาก็ยุบยิบยุบยิบอยู่ นี่เป็นแหนแดงที่เขาเอามาปล่อยในมือนั่นค่ะ นะ กระจัดกระจายไปเออดีคือกันเนี่ยแหละเนาะ ดีคือกัน ก็คงจะโอเคอยู่แล้วแหละ ลงในแล้วกับปล่อยให้ลมพัดเขาไหลไปพุ่นนะคะ ปล่อยลมพัดไหลไป เห็นมันได้ไปกระจายไปทั่ว ให้เขาได้กระจายไปทั่วเลย แหนแดง เขาคงสิกำลังสิปรับตัวเนาะ ปรับตัวให้ได้เด้อ น้ำกับน้ำธรรมชาติกับไข่อยู่ดอกค่ะ ไข่อยู่เนาะ โอเคแล้ววันนี้โอเคแล้ว กระจัดกระจายไปอ๋อดีแล้วเดี๋ยวเราไปใส่บ่อบ่ออื่น ไปใส่บ่ออื่นผู้นี้เราสิไปบ่อ บ่อที่เป็น บ่อปลานิล บ่อปลานิลเก่า อันตัวนี้เขาสิแปลนก็มูเนาะ ปลาก็สิเหลืออยู่เด้อค่ะ ต้องหาจุด หาจุดหามุม หาจุดลง อืม เอาไป ไปอยู่ตามธรรมชาติ อยู่ตามธรรมชาติเออ ให้ปลาเฮาได้มีอาหาร เศษอาหารเขาก็ให้ใหญ่อยู่นำหมู่นี่ล่ะ อืมมีพี่จุ๊บยิบอยู่ เอาบ่อนี่เฮาบ่ทันได้เอามาใส่จักเทื่ออยู่ ให้เขาได้กินลองเบิ่งนะคะปลา ปลาธรรมชาติ หลากหลาย เพราะว่าเขามาตามน้ำเนาะ อืม อยู่ให้ได้กินให้ได้ แดดคักค่ะ <laughs> มื้อนี้แดดจนเหงา สายแล้ว สายกว่าทุกวัน ปลากำลังกิน ปลากำลังกินค่ะ ปลาก็สิบ่หลาย สิส่วนมากก็สิมีแต่ปลาน้อยแน่ โอ้โห ที่ลอยขึ้นมาแม่นปลาไอ้ปลากี้เดิด อ้าว อยู่นี่แหละปลาธรรมชาติ บ่กินมื้อเจ้าดอก เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่ง เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆ อ่าให้บ้านเราน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ โอเคนะ